จุลพันธ์อมรวิวัฒน์เนี่ยนะพูดหลายเรื่องเลยนะครับเอาเรื่องที่เมื่อวานนี้นะ เอาเรื่องแถลงนโยบายก่อนเขาบอกเรื่องแถลงนโยบายตอนนี้มีทีมทำอยู่แล้วนะครับและภาพเมื่อวานที่ประชุมงบประมาณกันเนี่ยแล้วมีกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าใน
อืม
นำสสของกลุ่มตนเองไปนั่งโซนที่นั่งของพรรคเพื่อไทยที่ห้องประชุมสภาเนี่ยก็ถูกมองว่า
ค่ะ
กลุ่มนี้จะไปเพื่อไทยหรือเปล่าหรือเป็นการเปิดตัวในการจะย้ายมาอยู่พรรคเพื่อไทยหรือไม่เนี่ยนะครับนายจุลพันธ์เนี่ยก็บอกว่าไม่ได้ครับจริงๆเนี่ยก็ไม่มีการห้ามกันนะว่าใครจะไปนั่งตรงไหนอย่างไรนะอยากจะไปนั่งตรงไหนก็นั่งนั่งซ้ายนั่งขวาอะไรเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะเดี๋ยวไปฟังกันตรงนี้ครับ
ค่ะ
ไม่ได้ครับ จริงๆในสภานี่เรียนด้วยความเคารพ ใครอยากนั่งตรงไหนไม่เคยมีการห้ามกันนะครับผมจะโดดไปนั่งซ้ายนั่งขวาเนี่ยก็นั่งคุยกันเป็นเรื่องปกติครับเป็นเรื่องปกติคืออยากจะขยับไปตรงจุดไหนเนี่ยป้ายมีวางอยู่ถูกต้องเวลาลงมติส่วนมากก็อยู่ในโซนนั้นแต่ว่าในทางปฏิบัติจริงเนี่ยก็มีการเดินไปพูดคุยกันเป็นเรื่องปกตินะครับเมื่อวานก็ท่านก็คงเดินมาทักทายเท่านั้นครับ
แต่เห็นมานั่งตรงโซนเพื่อไทยไหมมันเป็นสัญญาณอะไรไหมพี่
ไม่คิดมากไปครับ <laughs> ไม่มี ครับขอบคุณครับ
พูดคุยกับร้อยเอกธรรมนัสนะครับผมตอนที่มานั่งครับ
ได้ทักทายกันครับทักทายกันสวัสดีกันเฉยๆครับ
คิดสิมันต้องคิดแหละว่าครึ่งหนึ่งอ่ะครึ่งหนึ่งของพรรคพลังประชารัฐซึ่งยังเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐอยู่เนี่ยไปนั่งในซี่ของเพื่อไทยอ่ะ จำได้ไหมในก่อนหน้านี้มันก็เคยมีนะ มีใครอ่ะที่ไปนั่งพรรคของคนอื่นอ่ะ
สส
เออสสใครอยู่คนเนี่ยแล้วก็
พรรคอนาคตใหม่
ที่จะย้ายแล้วเขาก็ฉีกตัวเองมานั่งภูมิใจไทยเลยเพื่อประกาศให้รู้เลยว่าฉันจะไปอยู่ภูมิใจไทย
อ่า อ่า ใช่ใช่ใช่ อืม
อันเนี้ยจุลพันธ์ก็ต้องพูดตรงๆไปเลยอันนี้ก็พูดสืบสันดานเหมือนกันนะ
ใช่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 
สมพงษ์อมรวิวัฒน์
นะคือภาพเมื่อวานเนี่ย
จะ
คือเขาไปได้เสียเป็นเมียผัวกันแล้วพี่ปองเพียงแต่ว่ายังไม่ได้จดทะเบียนเท่านั้นเองนะยังไม่ได้จัดงานแต่ง
อ่า ค่ะ พี่เด้งเล่าให้ฟังว่าคนในบ้านป่า
อืม
ยังมีลูกน้องธรรมนัสหลงเหลือในบ้านป่าเต็มไปหมดเลยนะ
อืม
เออฉันบอกทำไมลิงข้างบางชะนีเหรอ
อ่า ยังอยู่ป่าแล้วมัน
ไม่พี่เด้งบอกหนอน
<laughs>
บ่อนไส้เออบ่อนไส้ในป่าเต็มไปหมดหนอนบ่อนไส้เนี่ยเออเต็ม
นอนบ่อนไส้ อ่า เออ